ที่ทำการปกครองจังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมสร้างเครือข่ายประชาชนและจัดตั้งเป็นสมาชิกกองอาสาดินแดนนะครับกองอาสารักษาดินแดนประเภทสำรองนะครับเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการพิทักษ์ปกป้องชุมชนให้ห่างไกลจากยาเสพติดและดูแลความสงบเรียบร้อยปลอดภัยในพื้นที่ครับ นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดการสร้างเครือข่ายประชาชนและจัดตั้งเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนประเภทสำรองรุ่นที่สามโดยมีนายกองเอกพิษณุประภาธนานันท์หัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลพบุรีและคณะผู้ดำเนินโครงการวิทยากรผู้เข้ารับการสร้างเครือข่ายประชาชนเข้าร่วมห้าสิบคนที่กรมรบพิเศษที่หนึ่งค่ายวชิราลงกรณ์พลร่มป่าหวายอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเครือข่ายประชาชนและจัดตั้งเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนประเภทสำรองในการร่วมกันดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยรวมถึงแก้ไขปัญหายาเสพติดการจัดระเบียบสังคมในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนในการช่วยเหลืองานของทางราชการในฐานะผู้ช่วยเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการฝึกอบรมในครั้งนี้เป็นรุ่นที่สามมีกลุ่มเป้าหมายเป็นเครือข่ายประชาชนในพื้นที่ทั้งสิบเอ็ดอำเภอรวมหนึ่งร้อยห้าสิบคน สำหรับกิจกรรมในการฝึกประกอบด้วยการฝึกระเบียบวินัยการใช้วิทยุสื่อสารเบื้องต้นการปฐมพยาบาลและการช่วยชีวิตฉุกเฉินการรักษาความปลอดภัยบุคคลสถานที่และการตั้งจุดตรวจจุดสกัดและกิจกรรมความเป็นจิตอาสากับการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครรักษาดินแดนครับ